ตอนนี้เราอยู่กับเกมคุณยายแกนนี่ภาคที่ 3 ผมอยากปลดล็อกด่านบอลลูนนี่ครับ จะทำยังไงคุณต้องมี 10 เหรียญเลยเหรอ ไปกันเลย ปลดล็อกด่านบอลลูน วันนี้เราจะไปบุกบ้านคุณยายภาค 3 กันนะ วันนี้เราจะไปปลดล็อกบอลลูนกัน ไปดูซิว่าด่านบอลลูนมันจะเป็นยังไงกันนะเจอคุณตาหัวล้านอีกแล้ว <laughs> ภาคนี้ยายมีกี่คนครับยายมีคนเดียวนะ พี่ไม่ได้เลือกยายที่มี5คนมานะ มันต่างกันยังไงพี่ยายคนเดียวกับยาย5คน ไม้ฮาคิราชันจะมี5อันเลยนะ ฟาดทีเดียวนี่ตายไป5วัน จริง <laughs> ใช่แล้วครับ นี่กูตายกูตาย ปรับคุณยายเยอะๆปรับยังไงพี่ <laughs> น้องอยากให้คุณยายเยอะๆเลย อุ้ยไปเลยครับ หาเหรียญก่อนหาเหรียญปลดล็อก ด่านบอลลูนด่านใหม่เลยครับ ไปเลย โอ้ยมีคุณยายแมงมุมด้วยนะทุกคนนะ นี่นะครับ ถ้าเราปลดล็อกด่านบอลลูนนี่ก็จะมีทางนี้มันก็จะเปิดขึ้นนะ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แหละครับ ที่มันเปิด ด่านบอลลูนด่านใหม่นะ เฮ้ย อะไรครับอยู่ในนี้ฟิวส์ เอ้ยมีหุ่นยังอยู่ เกมอะไรครับ อันนี้คือเกมคุณยายแกนนี่ภาคที่3สยองที่สุดในโลก <laughs> ไม้ เข้าไปแอบไหมเข้าไปก่อนที่เล่นภาคที่3เลยนะภาคที่3ที่มันมีแมงมุมวิ่งออกมาครับน้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยลืมไปอุ้ยโอ้โห คุณยายปากหอมคุณยายปากหอม ไปเลยครับคุณยายปากหอมกำลังสงสัยอะไรอยู่ เอ้ยคุณตาอยู่ไหนเอ้ยโอ้โห โอ้ยคุณตามาทำอะไรตรงนี้ครับ คุณยายเขากินแมงมุมเข้าไปพี่ <laughs> ระยะประชิดเกิน ประชิดมาก อุ้ย โอ้โหเสียงอะไรก็ไม่รู้ เสียงยุเยะยุเยะยุเยะ ไม้ผมเอง อุ้ยอุ้ยชัดเลยอุ้ยชัดเลยหลบก่อนเลย อุ้ยขบวนการ5สีป่ะพี่เมื่อกี้ โอ้โหคุณตาทำไมไม่ยิงปืนอ๋อถ้ามันระยะประชิดมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะอุ้ยไปยังเอ้ยเฮ้ยโอ้ยมาตอนไหนโอ้ยพ่นลูกไฟพ่นลูกไฟพ่นลูกไฟเอ้ยยังอยู่ไหมโอ้เดี้ยงแล้วเดี้ยงแล้วโอ้ยมันพ่นใส่ตัวมันเองพี่ มันพ่นใส่ตัวมันเองโอ้มันมาแล้วลงไปก่อนโอ้ย โอ้ยกับดักโอ้โหสวยแล้ว มันพ่นแบ็คเพนเทอร์ใส่พี่แน่ เอ้ยโอ้โห เอ้ โอ้โห ตัวอะไรพี่ มันคือแมงมุมหน้าใหญ่อะดิ เฮ้ย ตกใจเลย แมงมุมบวกมังกรมั้งเนี่ย <laughs> พี่ทำไมไม่เอาไม้ตีหัวมันล่ะโอ้ยมันจะ Black Panther ใส่พี่ดิ เฮ้ย มันตามเรามาตั้งแต่ภาคแรกเลยนะตัวนี้ ไม่ไหนแล้วอะ โอ้โหอยู่นี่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 ใครที่ยังไม่เคยเห็นมันครับโอ้ยนี่ไงนี่ไงตัวเดียวกับภาคแรกเลยนะขาเท่ากันด้วยมาแล้วมาแล้วโอ้โหเฮ้ยคุณยายสดิ้งเฮ้ย คุณยายเป็นโรค <laughs> เฮ้ยนี่ คุณยายเป็นไร โอ้ยคุณยายเป็นโรคชักกระตุกเฮ้ยคุณตาเซียนปืนไหมเนี่ย คุณตาเซียนปืนคุณตาเซียนปืน โอ้ยโอ้ยมันทำไมมันยากจังครับ เอาไม้ตีหัวคุณตาหน่อยครับ โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ยตกใจหมดเลย พี่ยังไม่ได้ขึ้นมาชั้น2เลย <laughs> เอ้ยไปไหนแล้วไปดูแล้วไปดูแล้วต้องไปเอา กุญแจหนังสติ๊กอยู่ข้างนอกครับทุกคน เอ้ยโอ้ยแล้วคุณไม่ทำอะไรหรอกคุณผีโอ้คุณตาโอ้ พี่กลัวไหมครับ เอาจริงๆพี่แกล้งนะพี่ที่พี่ตกใจอะพี่แกล้ง <laughs> ตาตบหมดไม่สนลูกใคร คุณตาไม่คิดจะฟังผมอธิบายหน่อยเหรอครับ โอ้โห นี่เขาเรียกว่าตบหมดไม่ส่งลูกใครเลยนะเนี่ยอีกวันเดียวครับพี่ เฮ้ย อะไรกันนะ เพิ่งเล่นเอง คุณตาใจร้ายแจ้งตำรวจเลยพี่ โอ้ตามาแล้ว ตามา <laughs> โอ้ยคุณตาแบ็คเป็นอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณตา Black Panther เอ้ยเฮ้ยชุบ โอ้ยอาจจะ โอ้ยอยากโดนอีกไหมล่ะ คุณตาไปแล้วล่ะโอ้ยไม้เรายังอยู่นี่ <laughs> นี่ถือไม้วิ่งมาหนีมาข้างล่างเลยเนี่ยเอ้ย ผมจะขึ้นออกไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยเฮ้ย ไปไหน โอ้ยโยนนี่ก่อนแล้วกัน โอ้ย ไปพี่ไปเลยไปเลยไปเลยไปเอากุญแจก่อน วันเดียวก็เสียวได้ เฮ้ยมันมีปืนกุ๊กไก่ พวกนี้ไม่ต้องเจอปืนกุ๊กไก่เท่านั้น ได้มาแล้วครับปืนกุ๊กไก่ ใคร Black Panther หน้าผม เอ้ยไหนไหนไหน ใคร Black Panther หน้าผม พี่แมงมุมแมงมุมมัน Black Panther พี่เอาให้มันกินไปเลยให้มันกลายเป็นไก่กุ๊กกักไปเลย ผมเกลียดเสียงเว้ย <laughs> เกลียดเสียงไปแล้ว มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ใคร Black Panther หน้าผม พี่ครับอุ้ย Black Panther หน้าผมเหรอ30 วิพี่30 วิเองนะเนี่ย พี่เล่นภาคอะไรครับอันนี้พี่เล่นภาคที่1เลยเอ้ยภาคที่3โอ้ยพี่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมัน Black Panther พี่เมื่อกี้เลย โอ้ยิงใครดียิงคุณตาก่อนดีกว่ายิงคุณตาก่อนดีกว่าโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยพี่มันออกลูกออกหลานเหรอพี่เนี่ย เอ้ยมันมีไก่เจี๊ยบด้วยโอ้ยไก่น่ารักจังเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วคนมา Black Panther พี่แล้วเอ้ยกระสุนหมดพี่ เออแอบก่อนแอบเล่นแอบเต้นก่อน เออเฮ้ย ทำไมพี่ไม่เอาไก่ไปต้มล่ะครับ โหรุ่นนี้มันออกหลานได้ด้วย <laughs> มันออกลูกออกหลานได้ด้วยนะ โอ้ย30 วิเอง โอ้โหคุณตาใช่ไหม คุณตาใช่ไหม padlock key อยู่ตรงนี้ก่อนเฮ้ยตาเต้น เดี๋ยวคุณตาแป๊บนึงผมขอดูก่อน ผมไม่เคยเห็นตาเต้น โอ้โหโอ้โอ้โอ้ อุ้ยมีเต้นมียกขาเต้นเลยครับพี่ <laughs> มียกขาเต้นด้วยอ้าวตาเพลงหมดแล้วตา ตาเพลงหมดนานแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันแอบดู มันแอบดู <laughs> เพลงหมดตาตั้งนานแล้วคุณตาเต้นได้ไงอะ โอ้ยเดี๋ยว ตาบอกมันแอบดูเดี๋ยวผมเปิดให้ใหม่ตามาเต้นตรงนี้ เออมาเต้นตรงนี้โอ้ยเปิดเพลงไม่ทันเลยเอาอีกแล้วอีกแล้วทุกคนโอ้โหเดี๋ยวอุ้ยผมอยากดูตาเต้น โอ้มันแอบดูมันแอบดู <laughs> ตาเขาไปเต้นหน้าเวทีหมอลำป่ะพี่ โอ้ย ตาเขาจะเต้นให้ตาเต้นไปเลยนะ อุ้ยโอ้เดี๋ยวเต้นอีกทีโอ้คุณตาบอกเดี๋ยวเต้นอีกทีเออมือคุณตาใหญ่มากเลยนะเนี่ยว่าแล้วที่ Black Panther เราอะ <laughs> พี่เล่นเกมอะไรครับ อันนี้พี่เล่นเกมคุณยายเกนนี่ภาคที่3สยองขวัญนะเดี๋ยวเปิดวิทยุให้ตาก่อน เออเฮ้ยตาบอกว่าอะไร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  เฮ้ยแมงมุมมาเต้นแทนเปิดหมอลำให้ตาเต้นหน่อยพี่ เออโยนกุญแจไว้นี่ก่อน มันต้องโดดไปเอา ที่ด้านล่างโอเค โดดลงไปเลยครับ โยนไปเลย มันมีกุญแจหนังสติ๊กอยู่ตรงนี้นั่นไงใช่จริงๆด้วย ไปเลยครับ เราต้องไปเก็บลูกหินก่อนนะ พี่กลัวคุณตาเลย <laughs> พี่กลัวสิครับ โอ้ยเห็นมือคุณตาไหมมา Black Panther นะเรานี่เดทเลยนะ เฮ้ยลูกกระสุน เราต้องเก็บลูกหินมาให้ได้เยอะๆก่อนเลยนะ พี่ตึงมากอีกแล้ว มีทุกคนบอกว่าพี่ตึง พี่ยังไม่ได้ดึงนะมันตึงเองนะเนี่ยเปิดเพลงอ้ายบ่แมนผาแดงหน่อยพี่ ว่ามันได้เซิงเลยนะคุณตาได้เซิงเลยนะ เฮ้ย มีคนบอกหัวจะปวดด้วยเก็บลูกหินเอ้ยโอ้โห Black Panther อันนี้มันมาจากเผ่าวากันดาวะเนี่ยพี่ เพลงวีเพลงเอ้าขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะเอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้ยมันมาจากเผ่าวากันดา <laughs> ภาคอะไร มีตัวอะไรเยอะจังนี่ภาค3นะครับภาค3นะโอ้ยโอ้คุณตาโอ้คุณตามาแล้ว ตกใจ Black Panther จระเข้อะพี่เดี๋ยวคุณตาไปไหนละ เฮ้ยไปแล้ว อู้คุณยาย Black Panther ออกไปเลยออกไปเลย ไปเลยครับโอ้ยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยถ้าเราได้ปืนจากตาเราอาจจะผ่านก็ได้นะ ตรงนี้ตรงนี้นี่หนังสติ๊ก ชิวได้แล้ว ตกไวตกไวเฮ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยมันไม่เป็นอะไรเหรอเฮ้ยโอ้ โอ้ย หนังสติ๊กทำอะไรหน้ามันไม่ได้เลยพี่ โอ้ย นี่ไงคืนที่5มันพ่นไฟใส่ประตูพังเลยระเบิดตู้มันโกโก้ขันเลย โอ้ยฟ้องพระเจ้า เฮ้ย โอ้โห โคตรโหดเลย พี่อยู่จังหวัดประเทศอะไร พี่อยู่จังหวัดประเทศอะไร พี่อยู่ประเทศไทยโอ้ยเมื่อกี้มันพ่นไฟใส่เราเหรอ ไม่เคยกลายเป็นไก่เลย ต้องเอาลูกกระสุนไก่ให้มันกินซะละ แมงมุมตัวไหนครับที่มาพ่น Black Panther หน้าผม เมื่อกี้เราโดน Black Panther หน้าตรงนี้ มาแล้วมาแล้วคนที่มัน Black Panther หน้าพี่ โอ้โหไก่น่ารักอยู่ไหนครับ คุณตามาไก่หน้าผมเลยโอ้ย อันนี้ไก่ตัวผู้อันนั้นลูกไก่ลูกเจี๊ยบเฮ้ย มันมีหลายไก่หลายเผ่าพันธุ์ ไปไหนละคุณยาย เดี๋ยวมันมีอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งพี่แตกไปหนึ่งเลยพี่ จะยิงคุณตากลายเป็นไก่เราจะไม่ได้ปืนตา โอ้ย โอเค ไม่ได้ปืนก็ไม่เป็นไรฮะเฮ้ยเฮ้ยมันฟื้นมันฟื้น โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้พี่ไม้หล่นทับ เรียบร้อยเลยพี่ โอ้ย